อาหารลดความอ้วนค่ะ <laughs> ทำลาบหมูกิน แต่จะไม่กินเข่าไง จะกินแต่ลาบหมูอ่ะ <laughs> ใส่ไส้ด้วย ใส่ไส้กับใส่ตับ โอ้ร้อนร้อน ตับตรงนี้ อ่ะใครชอบมันเอาไป ชิ้นใหญ่หน่อยนะ เวลา ตักลาบมันจะได้ มันจะได้เจอใส่ไง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ห่าเนี่ย เข้าครัวนะนางนะ อือหือ อือหือ ไอ้ ขี้อ่อนมัน <laughs> ขี้โปรตีน ขี้อ่อนมันเนี่ยตัวอร่อย <laughs> อืม อ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูต่อ ลาบหมูลาบหมู กิโลครึ่ง ใส่ตับใส่ไส้เข้าไปอีกก็ ประมาณสองกิโล ก็จะกึ่งพักมันนิดนึงค่ะมันจะได้แบบเป็นเป็นลาบที่มีความมันๆนิดนึง โอเคเดี๋ยวมาดู ดูไหมฉันใช้พริกอะไร ฉันใช้พริกแกงนะคะฉันลาบใช้พริกแกงค่ะ พริกแกงโคราช มัดเก็บ อยากเติมพริกผงก็เติมได้ค่ะ มันจะเผ็ดไม่ใช่น้อย <laughs> โอเคเผ็ดพอละ อ่ะหนูยกมาให้เจหน่อย โต๊ะก่อนฉันพัดกับพริกแกงแบบนี้ค่ะ แล้วฉันเอามาคลุกข้างนอก โอเค จานชู นอตอ ใส่น้ำปลาค่ะเราไม่ใส่น้ำปลานะทุกคน ฉันใส่น้ำปลา มะนาว เราก็จะไม่เปรี้ยวมาก ข้าวคั่ว ลองนี่ก่อน เฮ้ย นวล หอมแดง โอ้เหลือไว้ให้เองนิดหน่อย หนูเอาจานนี่ข่าตะไคร้ที่เจ๊หั่นไว้ใบมะกรูดทำไม ฉันใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดด้วย เองใส่ที่เดียวกันแหละ เอาข่าตะไคร้ได้ไหมนิดนึง ให้ค่ะ เอออยากจะให้มันจะหอมมากลาบแบบบ้านนอกอะค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิมว่ามันเป็นยังไง ไม่เป็นไร <laughs> ลั่นมือกูเลย หนูไปเอาช้อนมาดิจะชิมคำหนึ่ง โอเค อืม พักเราเองนะคะสาระแหน่เนี่ย ขอชิมก่อนด้วย เปรี้ยวหรือยัง จืดเค็มหรือยังไง เปรี้ยวไป นิดเดียว เปรี้ยวมากไม่อร่อยลองลาบบ้านๆอ่ะ ไม่ไม่ถึงชูรส ตักน้ำตาลไปเลยว่าให้ปูนกูรสใช่ไหม
ชูรสจ้ะ
เนี่ย ชิมนิดโบกด้วย ยังเลย ลิ้นกูเสียป่ะเนี่ย ปกติก็ไม่กินเปรี้ยวขนาดนี้นะ
มะนาวนี่มันไม่ค่อยเปรี้ยว
เปรี้ยว อืม
มะนาวลูกใหญ่นะ
โอเคเรียบร้อยแล้วได้ เดี๋ยวเรียกมากินข้าวไป นี่นี่นี่เลยนี่นะ อืม นี่นี่นี่ของของเราเองเนี่ย อืม ดูว่าดูใบด้วยว่าอวบๆเนี่ย รวมไปใกล้ๆเลยที่กระมังเลยเนาะ อืม พอกินข้าว